คุณสุทธิแล้วว่าคุณครอบครัวสวัสดีน้องสาวครอบครัวนะคะขอบคุณค่ะยายสำหรับใจครูเอ็มออนบอกว่าสวัสดีค่ะยายตะวันครูเอ็มออนสวัสดีใครนะอีกรอบนะคะคุณคะ คุณสุทธิละบอกว่ามาส่งใจที่8ครับครับขอบคุณครับสำหรับ คุณยายลีน่าบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสีเมฆคุณยายลีน่าบอกว่ามาส่งใจกดใจให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจคุณชีวิตใหม่บอกว่า สวัสดีค่ะตาไพบูลย์คุณคำแปงสวัสดีคุณสุทธิละไอ้บิ๊กสวัสดีครูเอมทักทายคุณชีวิตใหม่ไอ้บิ๊กบอกว่า โทอะไรนะคุณจุไลครับสวัสดีคุณจุไลคุณ ยายคำใจแม่นาบอกว่าอะไรนะสวัสดีคุณภาษาอังกฤษคุณยายตะวันบอกว่าคุณภาษาอังกฤษคนไหนนะเมื่อกี้ไม่ทันเห็นตอนบ่ายค่ะสวัสดีตอนบ่ายเช่นกันค่ะคุณจุไลบอกว่าปีใหม่นี้ขอให้ได้รับข่าวดีกันทุกคนใช่ค่ะรีบๆส่งคุณชีวิตใหม่สวัสดีค่ะแม่นาพาลุยคุณยายพรศรีบอกว่าทักทายยามบ่ายนะจ้า คุณลางน้ำทุกคนนะคะของทุกคนนะคะน้องแอนนี่ รักๆนะน้องแอนนี่น้องแอนนี่รักๆกอดๆทุกคนค่ะขอให้หลับฝันดีนะคะคุณวาสนานะคะ คุณวาสนามาไกลเลยนะตอนนี้ดึกกี่โมงแล้วคะคุณวาด คุณเรนูครับน้องกอบบอกว่าไอ้บิ๊กสวัสดีนะคะไอ้บิ๊กน้องกอบทักทายน้องพักบอกว่ามาแล้วเจ้ามาแล้วจ้าขอบคุณนะคะ หนุ่มหมอลำบอกว่าผมมาให้ดวงใจที่29ครับขอบคุณด้วยนะคะคุณคำแปงขอจับมือคุณจุไลนะคะ คุณตันปะ ทำเตทักทายคุณชีวิตใหม่ไอ้บิ๊กบอกว่า โทอะไรนะคุณจุไลครับสวัสดีคุณจุไลคุณยายคำลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดบอกว่าสวัสดีค่ะยายสีเมฆสวัสดีค่ะคุณวรินการยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์ยายสีเมฆนะคะบอกว่ากำลังทายครูเอ็มบอกว่ารักรักน้องแอนนี่นะคะน้องแอนนี่ครูเอ็มรักรักน้องแอนนี่บอกว่าทักทายไข่เนาะคุณคำแปงบอกดีค่ะน้องกอบคนงาม คุณอะไรนะน้องกอบบอกว่าคุณคำแปงสวัสดีค่ะพี่คำแปงไอ้บิ๊กบอกว่าทักทรับนะคะไอ้บิ๊กบอกว่ากอดกอดแม่เพนสีนะคะคุณสุทธิลาบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณยายคำบอกว่าแวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังนะคะคุณยายตะวันคนน่ารักกอดกอดยายตะวันด้วยนะ คุณไอ้บิ๊กบอกว่า สวัสดีครับแม่สีแม่ ใครเนาะไม่ทันแล้วน้องแคทบอกว่าคุณชีวิตใหม่สวัสดีค่ะคุณสุทธิละสวัสดีค่ะน้องพัก คุณยายพรศรีบอกว่าทักดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักครูเอมทักทายยายลีน่าค่ะ คุณยายลีน่านะคะครูเอ็มเท่ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลมค่ะน้องสุนิสาบอกว่ายายลีน่าสวัสดีค่ะนะคะ น้องสุนิสาสวัสดีคุณยายลีน่านะสร้อยกำลังรับชมค่ะยินดีต้อนรับค่ะคุณวาสนาอินทะสร้อยแม่มุทิตาสวัสดีหนุ่มหมอลำครูเอ็มออนสวัสดีรับชมจากประเทศอะไรนะโมเดนมาร์กเลยเหรอคะขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับค่ะคุณมุทิตาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณวาสนาคุณแคทยายฝ้ายบอกว่าสวัสดีคุณประกอบคุณประกอบบอกว่ายายพรศรีกอดกอดนะคะยายหองสู้ๆไปด้วยกันค่ะกอดกอดนะจ๊ะคุณครูเอมนะคะคุณยายฝ้ายบอกว่าทักทายน้องสุวพักนะคะคุณยายตะวันบอกว่ากอดครูเอ็มออนมาลสินสวัสดีนะคะคุณครูเอ็มออนคุณเรนูบอกว่ารักรักกอดกอดครูเกสรที่น่ารักนะคะ ขออันนี้ลงอีกนิด ได้ค่ะ กำลังใจค่ะครูเอ็มออนบอกว่าทักทายยายชาลินีนะคะ อีกแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะคนนะคะทุกท่านนะคะค่ะจะได้ความยินดีค่ะน้องแอนนี่คุณลีน่าคุณคำแปงทักทายคุณคำแปงทักทายคุณชีวิตใหม่นะคะ คุณ ครูเอ็มออนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณวาสนานะคะคุณวาสนาบอกว่าสวัสดีค่ะแม่ทองสุขค่ะ สวัสดีนะคะน้องเอ็มบอกว่ารักรักค่ะคุณลางน้ำ คุณยายพิษบอกว่าสวัสดีค่ะแม่นานะคะแม่นาสวัสดีทีละนะคะคุณอุไรบอกว่ามาเปิดดวงตาค่ะคุณสีแม่ขอบคุณค่ะน้องแอนนี่สวัสดีค่ะคุณวาสนาสวัสดีน้องภาคคุณแอนนี่สวัสดีใครนะ ใช่ค่ะเราจะสู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันนะคะ น้องแคทบอกว่าน้องคะ คุณวาดทักทายไอ้บิ๊กนะคะ กอดกอดไอ้บิ๊กเลยค่ะคุณวาสนา คุณแอนนิกไอ้บิ๊กคุณคำแปงกำลังรับชม คุณตาไพบูลย์อ้าวคุณยายลีน่าคุณ ชีวิตใหม่บอกว่าคุณสุทธิละสวัสดีค่ะพี่ละคุณพรทิพา รับชมจากที่ไหนคะยายสีเมฆเปิดอยู่ที่เชียงรายนะคะเปิดบ้านเชียงรายค่ะ คุณยายชาลีบอกว่าสวัสดียายฝ้ายนะคะคุณคำแปงบอกว่าทักทายยายฝ้ายค่ะคุณยายพรศรีบอกว่าทักทาย คนสูเขาคิดเป็นเหรียญให้เรานะคะ21หัวใจต่อ1เหรียญนะคะเดี๋ยวนี้นะคะมีคุณค่ามากๆเลยนะคะใจได้หน่อยนะน้องพักบอกว่ากอดกอดรักรักแม่สีเมฆนะคะขอบคุณนะคะที่รักและกอดนะคะคุณเรนูบอกว่าทักทายกอดกอดยายฝ้ายนะคะ ครูเอ็มออนบอกว่าสวัสดีค่ะแม่มุทิตาแม่มุทิตาบอกว่าสวัสดีใครไม่ทานแม่ทองสุขบอกว่าคุณอาผู้น่ารักนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกทุกดวงตา 28 หัวใจนะคะ กับกอดกอดนะจ๊ะคุณครูเอมนะคะ คุณยายฝ้ายบอกว่าทักทายน้องสุวพักนะคะ คุณยายตะวันบอกว่ากอดนะคะ น้องกอบบอกว่าสวัสดีคุณสุชาดาค่ะ คุณมุทิตาบอกว่าคุณพรศรีสิงห์สวัสดิ์ให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้องกอบ น้องกอบคนเก่ง น้องสุชาดาบอกว่า อะไรนะ บอกว่าสวัสดียายฝ้ายนะคะ คุณคำแปงบอกว่าทักทายยายฝ้ายค่ะ คุณยายพรศรีบอกว่าทักทาย คนสูใจไอ้บิ๊กกำลังรับชม คุณตาไพบูลย์กำลังรับชม เน็ตหมุนติ้วเลยนะคะ เอาไม่เป็นสวัสดีค่ะน้องสิริธร คุณคำแปงบอกว่าสวัสดีค่ะแม่ทองสุขนะคะ คุณชีวิตใหม่บอกว่าขออนุญาตไอ้บิ๊กบอกว่าทักทายจ้านะคะ คุณตาไพบูลย์บอกว่าสวัสดีค่ะน้องสุนิสา เดี๋ยวกับใจนะคะ กับตอนนี้มี4ดวงตาเหมือนกันมีตั้ง35คนนะคะ ขอบคุณนะคะนะ แม่นาบอกว่าดวงใจที่14มาฝากขอบคุณค่ะ คุณแอนนี่บอกว่า คุณจุไลนะคะ คุณคำแปงบอกเพนบอกว่ากอดกอดทุกคนจ้า น้องสุวรรณีบอกว่าขอตัวทำงานต่อนะคะ ได้ค่ะน้องสุวรรณีขอบคุณนะคะ รักรักค่ะคุณนะคะ คุณจุไลขอบคุณมากค่ะ รักรักนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คุณจุไลคุณสุทธิละบอกว่าสวัสดีใครนะ มอบหัวใจดวงที่2ค่ะคุณยาย รักรักค่ะสำหรับหัวใจดวงที่2นะคะ ขอบคุณมากค่ะยาย สีเมฆลืมดูนาฬิกาเลยไปเลย <laughs> ชาดาก็สวัสดีคุณวาสนาค่ะ คุณวาสนาบอกว่าสวัสดีจ้าน้องสุชาดา คุณยายฝ้ายบอกว่าสวัสดีคุณวาสนา ยายพรศรีบอกว่าสวัสดีค่ะคุณยายผู้น่ารักนะคะ คือยายตะวันนะคะ น้องแคทบอกว่าครูเอ็มออนมารสินรักรักเอ็มบอกว่าทักทายไอ้บิ๊กนะคะ คุณตาไพบูลย์ไม่ทันแล้ว น้องลีน่า <laughs> สวัสดีค่ะ คุณใจพรศรีคุณสุวรรณีครูเอ็มออนสวัสดีนะคะครูเอ็มออนยายฝ้ายสวัสดีคุณคำแปงไอ้บิ๊กบอกว่าคุณคำแปงสวัสดีครับพี่แปงน้องคุณยายพิษคนสวยนะคะ คุณสุธิละสวัสดีคุณลังน้ำแม่นาสวัสดีไอ้บิ๊กคุณพี่บิ๊กนะคะ คุณลางน้ำบอกสวัสดีนะคะครูเอ็มออนคุณพรศรีบอกว่าคุณคำแปงเกิดเพชรทักทายนะคะ คุณสุทธิละบอกว่า คุณพรศรีสวัสดีกำลังรับชมค่ะโอแม่ตาลยินดีต้อนรับค่ะแม่ตาลน้องสุนิสาบอกว่าพี่ลางน้ำทุกคนนะคะ คุณลางน้ำเอาใจ40ครูเอ็มออนมาลสินสวัสดีนะคะ คุณครูเอ็มออนคุณเรนูบอกว่ารักรักกอดกอดครูเกสรที่น่ารักนะคะ ขออันนี้ลงอีกนิด ได้ค่ะ สวัสดีครับแม่ทองสุขพี่สุภกรบอกว่าสวัสดีค่ะแม่นาแม่นาบอกว่ากอดกอดค่ะยายฝ้ายจ๋ายายฝ้ายบอกว่าเปิดบ้านค่ะ คุณสุทธิลาบอกว่ามาส่งใจที่8ครับครับขอบคุณครับสำหรับ พัดพา เธอมา ได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านใจมาให้แล้วนะคะขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลัง8 โมงเช้าโอ้ตอนนี้8 โมงเช้าบ้านเราไปก่อนเนาะบ้านเราตอนนี้บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วนะคะขอตัว คุณพี่น้องจะไปแบงค์ได้ค่ะคุณวิจิตรบอกว่าไล